มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมอาณาจักรที่มีทั้งโอเปร่าเฮาส์ โรงแรม สปา ของนักร้องลูกกรุงในตำนาน อย่างคุณดาวใจไพจิตรนั่นเองค่ะ สำหรับคุณดาวใจไพจิตรเป็นนักร้องลูกกรุงระดับตำนาน เจ้าของบทเพลงอมตะสุดคลาสสิก ทำไมถึงทำกับฉันได้ เธอเคยเป็นนักร้องประจำวงสุนทราภรณ์ ก่อนจะมาร้องเพลงเดี่ยวที่มีผลงานมากกว่า 1,000 เพลง ส่วนอาณาจักรของเธอจะยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ บ้านของคุณดาวใจไพจิตรอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 71 ถือว่าเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่โตกว้างขวางเลยทีเดียว โดยภายในนั้นมีทั้งบ้าน รีสอร์ท สปา ร้านอาหาร ห้องเสื้อผ้า และโรงละครโอเปร่าเฮาส์ บนเนื้อที่มากกว่า 3 ไร่ เคยเปิดให้หลายๆรายการดังไปชมมาแล้วด้วย เช่นรายการตีท้ายครัว รายการ The Guest ตีสนิทคนดัง รายการที่นี่หมอชิด รายการ Today Show เป็นต้น ซึ่งเธออาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ 40 ปีแล้ว ซื้อบ้านหลังนี้โดยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองตั้งแต่อายุ 25 บริเวณบ้านปลูกต้นไม้นานาพันธุ์เอาไว้มากมาย มีพระพิฆเนศวรประดับอยู่แทบทุกจุด ส่วนองค์ที่เด่นที่สุดตั้งอยู่ด้านหน้า เพราะเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ มีอายุกว่าพันปี เป็นของกัมพูชา ต่อมาเป็นส่วนของรีสอร์ท มีทั้งหมดประมาณ 20 ห้อง ตกแต่งแบบคลาสสิก กลิ่นอายโบราณนิดๆ กว้างขวางสวยงาม ในส่วนของห้องโถงทางเดิน มีรูปของเธอประดับอยู่ด้วย สำหรับโซนของดาวใจไทยสปานั้น เป็นสปากลางเมือง เปิดมานานหลายปีแล้ว ประตูทางเข้านำเข้ามาจากประเทศอินเดีย ตกแต่งมุมรับแขกสวยงาม และมีห้องสปาอยู่หลายห้อง นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำว่านสุดพิเศษที่มีที่เดียวในประเทศไทย เธอมาอาบที่นี่เป็นประจำ เป็นเคล็ดลับความงามที่ทำให้ยังดูอ่อนกว่าวัย ต่อมาเป็นโซนเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ได้นำมาขายและตั้งโชว์ มีทั้งชุดที่ออกแบบเองและชุดที่ใช้แล้ว มีเครื่องหัว เครื่องประดับ เครื่องเพชร และอีกมากมาย และส่วนนี้คือโรงละครโอเปร่าเฮาส์สูงถึง 3 ชั้น สามารถรองรับได้มากกว่า 300 คน ที่นี่ยังรับจัดงานมงคล เช่นงานแต่ง งานรับปริญญา งานวันเกิด เป็นต้น และยังมีร้านอาหารอีกด้วย เป็นอาณาจักรของนักร้องลูกกรุงในตำนาน ดูอลังการ มีครบทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ